Sigma Ohio Skibidi No Cap สแลงเด็ก Gen Alpha เนี่ยหลายๆคนก็บอกว่า โอ้โห มันฟังไม่รู้เรื่องเลย แล้วก็มันจะทำให้ภาษาวิบัติหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้ต้องคุยกัน คือมีคอมเมนต์มาบอกว่าพี่ฟ้าพูดถึงเรื่องสแลง Gen Alpha หน่อย ก็อยากรู้ว่าพี่คิดยังไงใช่ไหม ต้องเริ่มอย่างนี้ เรามาลอง <laughs> ตอนนี้ใครที่ดูเนี่ยจะรู้ละสเปกตรัมคืออะไร สเปกตรัมคือเฉดสีถูกป่ะ สเปกตรัมหมายความว่าเวลาที่เราพูดถึงอะไรบางอย่างมันไม่ใช่ขาวและดำอะนะครับ มันมีแนวคิดของคนเนี่ย มันก็สามารถที่จะเป็นคล้ายๆกับเฉดสีได้ เช่น บางคนก็จะเราลองมองสองมุมเนาะ มุมที่หนึ่งคือเราเชื่อว่าภาษาเนี่ยเป็น dynamic คือภาษาเป็นอะไรที่มันลื่นไหลแล้วก็เปลี่ยนแปลงได้ ก็คืออยู่ฝั่งนี้นะครับ dynamic ทีนี้อีกกลุ่มหนึ่งก็จะคิดว่าภาษาและวัฒนธรรมเนี่ยควรจะอันนี้อีกสเปกตรัมหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งนะ ควรจะอยู่กับที่ หมายความว่าพอเราเจออะไรที่ดีๆแล้วเนี่ยเราก็ควรจะรักษามันไว้ให้มันคงอยู่ เพื่อนๆเป็น น่าจะเอ็นเอียงไปทางไหนเม้นมาบอกกันนะ ถ้าเราคิดว่าภาษาเนี่ย dynamic นะหมายความว่าภาษาของมนุษย์เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปได้ตามวัฒนธรรมตามท้องถิ่นหรือว่าตามยุคสมัยเนี่ย เราก็จะ ค่อนข้าง ไม่ได้รู้สึกอะไรมาก เวลาที่เราได้ยินศัพท์ใหม่ๆหรือว่าการบัญญัติศัพท์ใหม่หรือแม้กระทั่งการพิมพ์ผิดพิมพ์ถูก เดี๋ยวจะพูดเรื่องนี้ด้วยนะเพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยแคร์เรื่องการพิมพ์ถูกแต่ว่า ก็พยายามพิมพ์ให้ถูกต้องที่สุดแหละแต่ส่วนตัวคือคิดในเรื่องของทำไงให้พิมพ์เร็วที่สุดมากกว่าใช่ไหม แต่กลับเข้าเรื่องก็คือ การที่เรา ในเด็กยุคใหม่เนี่ยอาจจะมีศัพท์สแลงอะไรบางอย่างที่มันฟังดูแล้วมันไม่ค่อยเข้าหูผู้ใหญ่เนี่ยมันก็ไม่ได้เพิ่งจะมามีนะมันมีสิ่งนี้มานานแล้วนะครับหมายความว่า ยกตัวอย่างในแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยภาษามันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับที่อาจจะ ค่อยๆทยอย มีความเปลี่ยนแปลงไปอ่ะตาม <laughs> ขอโทษครับ ที่เขาถ่ายรูปกันอยู่
โอ้ดูเพจพี่ตลอดเลย
เอาจริงเหรอเดี๋ยวก่อนเราเจอแฟนคลับ
สวัสดีครับดูเพจพี่ตลอดเลยครับ
สวัสดีครับ จริงเหรอชื่ออะไรเอ่ย
ใช่ครับ ชื่อป๊อกครับ
ป๊อกนะครับแล้วแฟนชื่ออะไร
ครับ แฟนชื่อกิฟต์ครับ
กิฟโอ้ดูเพจ
ดูใน YouTube ขอโทษครับพี่ YouTube ฟิตจังชั่น
อ๋อ YouTube นะโอเคโอเค นี่ก็ถ่าย YouTube อันนี้ YouTube ฟ้าใส ครับครับครับโอเคเคย
อ๋ออ๋อมีอีกอันหนึ่งครับเดี๋ยวผมไปตามด้วย
มีอีกอันใช่ใช่
อ๋อ
มีเคยได้ยินคำศัพท์สแลงเด็กสมัยนี้ป่ะ
คำว่า
Ohio Skibidi Alpha ไอ
เคยได้ยินแต่ว่าไม่เข้าใจเหมือนกันครับพี่
Sigma ไม่เข้าใจเนี่ยกำลังคุยถึงเรื่องนี้อยู่
โอ้โหยากครับพี่
โอเคโอเค
ตามไม่ทันครับ
เลยครับ มา ต่อเลยนะเห็นไหมเรารู้สึกว่าคนไม่เข้าใจคำศัพท์พวกนี้เยอะนะ แล้วคลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้มาแปลให้ฟังด้วยแหละแต่พูดถึงมันนิดนึงก่อน คือโอเคกลับเข้าเรื่องถ้าเกิดเราเชื่อว่าภาษา dynamic เนี่ยมันก็จะแบบมีตั้งแต่เมื่อก่อนยุค 890 นะคำว่าจ๊าบอะไรอย่างเงี้ย วัยรุ่นแบบไม่รู้ดิคือผมอาจจะอยู่ตรงกลางก็ได้ คือผมเชื่อว่าภาษา dynamic นะผมเชื่อภาษาเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปได้เรื่อยๆ แต่ ความนิยมของบุคคลน่ะแต่ละคนน่ะเราเป็นคนไม่ได้ใช้ภาษาตามยุคนะครับเพราะผมรู้สึกว่าการเปลี่ยนภาษาที่ตัวเอง เอาไงผมรู้สึกว่าภาษาคือ identity หรือภาษาคืออัตลักษณ์ชนิดหนึ่ง ภาษาที่ผมใช้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นยุคไหนเนี่ยถ้าคุณดูกลับไปย้อนดูคลิปที่ผมพูดเมื่อ 15 ปีที่แล้วเนี่ยผมก็ยังพูดด้วยภาษาคล้ายๆเดิมนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าภาษาเป็นอัตลักษณ์อัตลักษณ์หมายความว่า เป็นตัวบ่งบอกตัวตนของเรานะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนภาษาที่เราใช้ ไปเรื่อยๆแน่นอนเราสามารถเปลี่ยนภาษาให้อัตลักษณ์ของเรามัน ปรับตัวตามยุคสมัยได้แต่ผมก็รู้สึกว่ามันเป็นการเสียตัวตนแบบหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยโทนของภาษาที่ผมใช้ไม่ว่าจะกี่สิบปีเนี่ยมันก็จะเป็นโทนใกล้เคียงกันอาจจะมีการเพิ่มเติมคำศัพท์หรือว่าเพิ่มเติม วิธีการใช้ที่ให้มันเหมาะสมกับผู้ฟังมากขึ้นนะครับ ทีนี้ดังนั้นเนี่ยในมุมของผมนะผมไม่ได้แอนตี้ Slang แต่ผมเป็นคนไม่ใช้ Slang อันนี้ต้องพูดให้เคลียร์ตั้งแต่ต้นคลิปเลยเพราะว่า สาเหตุที่ผมไม่ใช้ Slang เนี่ย เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นการ represent หรือไม่ได้เป็นการนำเสนอ อัตลักษณ์หรือตัวตนของผมไง แล้วเราก็จะมาพูดถึงว่า Slang นะครับ Slang เนี่ยคืออะไร มันมีงานวิจัยหนึ่งชื่อว่า Life of Slang ถ้าผมจำไม่ผิด เดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะข้างล่างนะครับ Life of Slang เนี่ยเป็นงานวิจัย ที่มีคน citation ก็คือมีคนเอามาพูดถึงเยอะนะครับ โอเค Life of Slang by Julie Coleman นะครับเขาก็จะอธิบายเรื่องของ Slang คืออะไร แล้วก็ที่มาที่ไป แล้วก็เหมือนกับว่าในยุคดิจิตอลเนี่ย Slang คืออะไรแบบมายังไงเนี่ย ผมจะสรุปแบบคร่าวๆมากๆเลยนะ ตามที่ อิงกับ อีกหลาย ๆ แหล่ง คือ Slang เนี่ยมันมีการใช้ที่ มันคือการเอาคำมาบิด หรือว่ามีการคิดนะครับประโยคใหม่ แต่ละที่ก็จะมีวิธีอาจจะก็มีเหตุผลในการใช้ Slang ต่างกัน ยกตัวอย่างเช่น สมมุติในคุกนะครับเขาต้องการที่จะเป็นภาษาคนคุกนะครับหรือว่า ภาษาที่ต้องการให้คนอื่นฟังแล้วไม่เข้าใจ มันก็อาจจะนับเป็น Slang ก็ได้ แต่ว่าพอคำมันเยอะขึ้นนะครับมัน มีระบบที่เป็นระบบ คล้ายกับการเป็นภาษาจริงๆเนี่ยนะครับก็อาจจะถูกกรุ๊ปเป็นภาษาภาษาหนึ่งก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ว่า ผู้เชี่ยวชาญเขามองอย่างไรด้วยนะครับยกตัวอย่างภาษาดอกไม้ภาษาลูนะครับแล้วก็เมื่อก่อนนี้ภาษามะละกออะไรประมาณนี้นะครับก็มันก็จะเป็น subset หนึ่งในต้นเหตุว่าทำไมมันเกิดการคิดพวกนี้ขึ้นมานะครับอันนี้ข้อที่1ข้อที่2 Slang เนี่ยเป็นตัว สร้างความ Exclusive คำว่า Exclusive หมายความว่า เป็นการกีดกันคนอื่นนะครับเพื่อให้กลุ่มของเราที่เราเข้าใจ Slang กันและกันเนี่ยรู้สึกพิเศษ แล้วก็แน่นอนอย่างยกตัวอย่างเช่นพ่อแม่มาฟังแล้วฟังไม่รู้เรื่องเขาก็จะไม่รู้ว่าลูกพูดอะไรกันอยู่ใช่ไหมครับการสร้างความ Exclusive ตรงนี้ก็อย่างที่เมื่อกี้บอกก็คือว่าถ้าเราอยู่ในสถานการณ์ที่ครูมาฟังนะครับหรือว่าอยู่ในคุกแล้วก็มี ผู้คุมมาฟังแล้วแบบพูดอะไรกันวะ มันก็เหมือนการสร้างภาษาใหม่ขึ้นมาเพื่อให้ เราสื่อสารกันรู้เรื่องนะครับมนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์สังคม มนุษย์ต้องการจะมี community หรือว่า สังกลุ่มก้อนสังคมนะครับแล้วเวลามนุษย์อยู่กับพวกเดียวกันเนี่ยมันจะเกิดความรู้สึกอุ่นใจดังนั้นเนี่ยเราก็จะ อันนี้เป็นมุมมองของคนที่เป็นเขาเรียก collectivist นะครับ collectivist เป็นแนวคิดที่ อยู่กันเป็นก้อนแล้วก็พัฒนาไปด้วยกันนะครับก็มักจะมี พฤติกรรมแบบนี้เกิดขึ้นมีการคิดคำศัพท์ขึ้นมามีการเขาเรียกว่า ใช้ โค้ดนะครับโค้ดก็คือเป็นเหมือนรหัสลับอะไรบางอย่างเพื่อให้คนในกลุ่มนี้รู้สึกว่าเฮ้ยเขาปลอดภัยที่เขาคุยอะไรกันแล้วพ่อแม่ไม่รู้เรื่องนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งข้อสันนิษฐานนะทุกคนไม่ได้บอกว่ามันมาจากแบบนี้ทั้งหมดนะแต่เป็นข้อสันนิษฐานหนึ่งก็คือเพื่อสร้างกลุ่มก้อน ทีนี้ Slang เนี่ยมันก็มีหลายหลาย subset มากๆเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นของฝรั่ง ของตะวันตกแล้วกันเนาะของตะวันตกก็มี Slang ที่ยกตัวอย่างเช่น กะลาสีเรือลองย้อนกลับไปในยุคที่เป็นแบบยุคล่าอาณานิคมเนี่ย มันจะมีคนที่เป็นผู้ดีที่เขาอยู่ในเมืองใช่ไหมแล้วก็มีคนที่ออกไปเป็น pilgrim หรือออกไปเป็นแบบล่าอาณานิคมนะครับเขาก็จะมีภาษาที่ต่างกันออกไปนะเราสังเกตง่ายๆเลยภาษาอังกฤษเนี่ยภาษาอังกฤษก็จะมีภาษาอังกฤษในมุมของ British นะครับที่เขาเรียกว่า Commonwealth Commonwealth ก็คือแบบ จากอังกฤษ ออสเตรเลียนิวซีแลนด์เนี่ยจะมีการใช้ภาษาแบบหนึ่งนะครับซึ่งมี จะเรียกว่า Slang ก็มันคือแบบความแตกต่างกันกับภาษาอังกฤษแบบอเมริกันนะครับ มีความแตกต่างกันเพราะว่าอะไรเพราะว่ากลุ่มคนที่ใช้ภาษาเหล่านี้ โอเคมันจะมีตั้งแต่กะลาสีเรือที่เดินเรือไปนะครับไปนิวซีแลนด์ไปออสเตรเลียแล้วปุ๊บไปตั้งรกรากเขาเรียกว่า settler นะครับ settler คือผู้ตั้งรกรากเนี่ย มันก็มีมาจากหลายประเทศยกตัวอย่างเช่นตั้งรกราก มาตั้งแต่ไอริชนะครับคนไอร์แลนด์แล้วก็มีสกอตติชโอเคมีแบบคนเยอรมันคนอิตาเลียนนะครับก็ไปตั้งรกรากกันหลายที่คือดังนั้นเนี่ยภาษาอังกฤษเองเนี่ยจริงๆ Slang มันเยอะนะครับมันมีต้นตอของการใช้ภาษาที่หลากหลายมากๆเลยนะครับแล้วหลายๆคำที่เราฟังกันเนี่ยผมนึกตัวอย่างไม่ได้ผมไม่ได้เขียนสคริปต์มาแต่ว่า หลายๆคำที่เราได้ยินกันภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็เกิดมาจากการที่ค่อยๆมีการวิวัฒนาการกันมานะครับถ้าเราไปดู ภาษาอังกฤษยุค 1,800 นะครับ 1,500 โอเคยุคคลาสสิกยุค บาโรกพวกนี้ภาษาอังกฤษที่ใช้จะไม่ได้เหมือนกับทุกวันนี้ 100% มันมีการเปลี่ยนแปลงกันมานะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปอีกพันกว่าปีเนี่ย ยุค คือแองโกลแซกซอนพวกนี้คือแบบยุคต้นๆเลยนะครับภาษาที่ใช้ที่พูดเราอาจจะฟังไม่รู้เรื่องเลยก็ได้นะครับทั้งหมดนี้แปลว่าอะไรแปลว่าผมค่อนข้างสนับสนุนไอเดียว่าภาษาเนี่ยมัน เป็นสิ่งที่ลื่นไหลแล้วก็มันมีหลายปัจจัยตั้งแต่คนที่ใช้นะครับแบบมีสถานที่อีกกลุ่มหนึ่งที่ต้องพูดถึงเลยก็คือ กลุ่ม คนผิวสีนะครับก็คือ จะใช้คำว่า black speak ก็ได้ถ้า black speak แปลว่าการพูดเหมือนคนดำ นะครับที่มาที่ไปของ Slang หลาย ๆ อย่างที่เราได้ยินกันทุกวันนี้ก็มาจาก hip hop culture ก็คือวัฒนธรรม hip hop ซึ่งแน่นอนนะครับ ไม่ว่าทั้งเพลงเกาหลีเองก็ตามนะครับเพลงเกาหลี K-pop ปัจจุบันเนี่ยก็ได้รับอิทธิพลของ hip hop culture คือเอา ความการแต่งตัวนะครับหรือเอาเพลงหรือแม้กระทั่งเอาคำศัพท์เขามาใช้ คำถามคือแล้วมันเกี่ยวอะไรกับ Slang หรือภาษาเกี่ยวดิ เพราะว่า hip hop culture เนี่ย มันเป็นเหมือนการใช้ภาษาอังกฤษถ้าเราไปฟังคนดำพูดนะครับแรปเปอร์พูดเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่ามี วิธีการพูดแม้กระทั่งการใช้คำนะครับรวมไปถึงท่าพูด นะครับท่าพูดหมายความภาษากายภาษามือที่เขาใช้ และก็รวมไปถึง gesture คือแบบการภาษากายทั้งหมดเลยเนี่ยเขาเรียกว่าจะใช้เป็นไม่ใช่ภาษากายอย่างเดียวแต่เป็นแบบ ความลื่นไหลอ่ะมันจะไม่เหมือนกับที่ผมใช้อ่ะนะครับมันจะไม่เหมือนกับแม้กระทั่งคนที่เป็นแรปเปอร์คนไทยก็ตามอ่ะก็พูดภาษาไทยเหมือน เป็นเนี่ยมั้ยเป็นแรปการพูดแบบแรปเปอร์ทั้งหมดเนี่ยหมายความว่าอะไรหมายความว่าการสื่อสารเนี่ยโอเคมันมีความบิด วิธีการสื่อสารออกไปตามแต่ละกลุ่มนะครับที่ใช้งาน ซึ่งก็เกิดเป็นคำต่างๆขึ้นมา มาถึง Gen Alpha Slang บ้าง Skibidi Ohio No Cap มีอะไรกัน Sigma นะครับ Gyat หรือว่า Gyat นะครับ โอ้มีเยอะเลย คำเหล่านี้มันมาจากไหน ก็ต้องย้อนเวลากลับไปยุคแบบเริ่มต้นของอินเทอร์เน็ตอะทุกคนมันจะมีคำว่ามีมนะครับ มีมเนี่ยมันคือปรากฏการณ์ที่มีอะไรตลกๆบนอินเทอร์เน็ต แล้วก็ เหมือนถูกแชร์กันเป็นไวรัลแบบหนึ่ง ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย อันนี้ขอ reference เลยนะ เมื่อก่อนเนี่ยนะครับ มันจะมีเว็บไซต์ชื่อว่า Know Your Meme นะครับ เดี๋ยวผมแปะไว้ให้แล้วกัน Know Your Meme เนี่ยมันเป็นเว็บไซต์ <laughs> โคตรโคตรเจ๋งเลย คือเวลามันมีมีมอะไรบางอย่างเกิดขึ้นน่ะแล้วคนตามไม่ทันน่ะ ถ้าใครที่อยากรู้ต้นตอของมีมนั้นน่ะ ก็ต้องไปกดดูที่ Know Your Meme ว่ามันมาจากไหนวะ ใครเป็นคนต้นคิด แล้วก็มีการแบบเขาเรียกว่ามีการสาวไปให้ถึงต้นตอได้ แล้วก็วิวัฒนาการของมีมนั้นนะครับ ถ้าใครนึกภาพมีมยุคแรกๆอ่ะ ก็คือtroll face อะไรเงี้ยนะครับ ไม่แปะรูปนะขี้เกียจตัดต่อนะครับ troll face หรือว่าที่เป็นรูปกบร้องไห้อะไรเงี้ยนะครับ คือมีมยุคนั้นมันจะมียูทูบเบอร์กลุ่มหนึ่งที่ทำวิดีโอมีมอะไรเงี้ยนะครับ แล้วเขาก็จะมีการใช้คำที่แบบ เอาคำแปลกๆขึ้นมา คือหนึ่งในสิ่งที่ทำให้มีมกลายเป็นไวรัลเป็นถูกแชร์เยอะมากเนี่ย คือมันมีองค์ประกอบของความเซอร์ไพรส์อยู่ คนในยุคที่ดูทีวีจนเบื่อนะครับก็เข้ามาเล่น YouTube เขาก็อยากหาอะไรใหม่ๆดู หนึ่งในสิ่งที่ทำให้คนตื่นเต้นได้เนี่ยก็คือการที่เขาไม่สามารถคาดเดาได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ในยุคนั้นอ่ะ YouTube ก็จะกลายเป็นที่ที่แบบบางทีค่อนข้าง random จะมียูทูบเบอร์ดังๆ ใครตามใครเกิดทันเม้นต์มานะครับ ยกตัวอย่างเช่น นิกาฮิก้านะครับที่แบบเป็นยุคแรกๆเลยPewDiePie มีก่อนที่จะเป็น Mr. Beast อีก Mr. Beast มาเกิดทีหลังนะครับ เป็นยูทูบเบอร์ยุคแรกๆที่ เอาความ random เอาความฮาพวกนี้แต่ที่แบบคนคาดเดาไม่ได้เอามาเล่น แล้วมันก็เกิดเป็นการวิวัฒนาการขึ้นมาเป็นเหมือนการทำวิดีโอมีมนะครับ การ cast เกมมันก็ต้องมีการใช้คำศัพท์ที่มันน่าสนใจมากขึ้น มีการใช้เสียงนะครับ sound effect ต่างๆ มีการใช้ภาพโป๊ะขึ้นมาอะไรเงี้ย มันก็เลยมีคำ โผล่ขึ้นมาเยอะมากในช่วง จะเรียกว่าแบบ 20 กว่าปีที่ผ่านมานะครับ ก็มันก็มาจากกระแสอินเทอร์เน็ตนี่แหละที่ทำให้ โลกมันวิวัฒนาการแล้วก็เปลี่ยนไป ดังนั้น ถามว่าสแลงพวกนี้เพิ่งมาไหมไม่มันมีมาตั้งนานแล้วนะครับ หมายถึงว่าสแลงอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีมาตั้งนานแล้วนะครับ มันไม่ได้มีแค่สแลงที่เป็นคำด้วยนะ แต่มันมีสแลงที่เป็นวิธีพูดนะครับ หรือว่ายกตัวอย่างการแสดงออก อย่างคำว่า bruh นะครับ ถ้าใครที่เคยได้ยินนะแบบ bruh เนี่ย bruh นะมันไม่ได้เพิ่งมีนะ มันมีมาตั้งนานแล้วนะครับ มันเอาไว้ใช้แสดงออกถึงความเซอร์ไพรส์คือมันมาจากคำว่า bro เดี๋ยวเล่าให้ฟังเลย bro เนี่ยคือแบบเวลาเราไปยิมอ่ะแบบพี่น้องกันเฮ้ย bro อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเป็นคำที่ผมไม่ใช้ได้บอกก่อนนะครับ ผมเป็นคนที่ไม่เรียกคนว่า bro ผมไม่ชอบนะฮะ เพราะว่าไม่ใช่ไม่ชอบ คือผมไม่ได้มี บุคลิก อย่างนั้นเราเป็นคนที่ค่อนข้าง formal นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาใช้คำนี้ เราถ้าบุคลิกเราจะเอียงไปทาง common word แต่ค่อยมาเล่าให้ฟังนะครับ แต่ bro เนี่ย bro เวลาที่แบบเพื่อนพูดอะไรให้เราฟังแล้วมันฟังดูแบบเวอร์มากอะ่ะ มันก็จะทำหน้าแบบ bro อะไรเงี้ยนะครับ แล้วมันก็กลายเป็นมีมที่แบบคนก็เอาไปใช้กัน แล้วก็กลายเป็น สิ่งที่เวลาเพื่อนหรือว่าเวลามีคนพูดอะไรที่มันฟังดูโง่มากจนเราไม่เชื่อนะครับ เราก็จะแบบ bro อะไรเงี้ยนะครับ ก็แบบอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในคำอธิบายว่าเออมันเกิดจากประมาณนี้นะครับ แล้วก็ คำว่าSkibidi Skibidi เนี่ยมันเป็น วิดีโอเป็นเหมือนเป็น viral วิดีโอหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดคือเจ้าของช่องจะชื่อ Skibidi หรือเปล่านะครับ แต่ว่าเขาทำวิดีโอที่แบบมีหัวผุดขึ้นมาจากส้วมนะครับ แล้วคน เขาเด็กก็ชอบ เพราะว่ามัน random มากแล้วมันมีความแบบมันมีความน่ากลัวแบบ creepy คือมันไม่ได้น่ากลัวแบบน่ากลัวมาก แต่ว่ามันมีความแบบเห็นแล้วแปลกใช้คำนี้ ไอ้คำว่าเห็นแล้วแปลกเนี่ยอธิบายได้ด้วยปรากฏการณ์ uncanny valley นะครับ uncanny valley แปลว่าปรากฏการณ์ที่ สายตาของมนุษย์เนี่ยเวลาเรามองอะไรที่มันแบบเหมือนจะเป็นธรรมชาติแต่มันมีอะไรแปลกๆเนี่ยมนุษย์จะแบบเฮ้ย อะไรวะจะเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับ uncanny valley จะเกิดขึ้นเวลาที่เราเห็นตุ๊กตาที่มัน ดูเหมือนจะเหมือนตุ๊กตาเหมือนมนุษย์ที่น่ารัก แต่มันมีอะไรแปลกๆที่มันดูแข็งๆอะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าเวลาที่คนวาดรูปแล้ววาดรูปคนออกมาแล้วแบบมันดูเบี้ยวๆอ่ะมันดูแบบไม่เหมือนอะนะครับอันนั้นคือ uncanny valley ซึ่งปรากฏการณ์เนี้ยเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้หลาย ๆ มีมอ่ะดังขึ้นมานะครับก็ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ แล้วพอมันไวรัลคนก็เลยใช้เอามาพูด skibidi ซึ่ง เป็น คำที่ดันพูดง่ายด้วยไง แล้วมันออกเสียงแล้วมันสนุก skibidi นะครับ ก็เลยกลายเป็นแบบไวรัลแต่ผมจำคำแปลไม่ได้ เพราะผมไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็ sigma sigma แปลว่า sigma แปลว่าแบบมี leadership เป็นผู้ชายที่มีเขาเรียกอะไรนะ sigma male sigma male เนี่ย ถ้าใครที่ดูซีรีส์นึกภาพ ต้นตัวอย่างของ Sigma Male ที่คนในอินเทอร์เน็ตยอมรับเลยก็คือ Saul Goodman นะครับ Saul Goodman เนี่ยเป็นตัวละครที่เป็นทนายความที่แบบเล่ห์เหลี่ยมจัดมาก แล้วมีความแบบ มันมีความ เหมือนกับว่า ความ Sigma เนี่ยเห็นไหมเราอธิบายด้วยคำนี้ความ Sigma เนี่ย Saul Goodman เนี่ยเป็นตัวละครมาจากที่ต้นตอมาจากเรื่อง Breaking Bad นะครับ Breaking Bad คือ เขาเป็นครู Breaking Bad เนี่ยเป็นเรื่องราวของอาจารย์ที่ดูเนิร์ดหน่อมแนมคนหนึ่งแล้วเขาผันตัวไปเป็นแบบคนผลิตยานะครับ เนี่ยวะแล้วก็เขาก็ต้องแบบทำผิดกฎหมายอะแล้วเขาก็เลยต้องไปเจอทนาย ซึ่งทนายคนที่แบบเก่งๆก็เนี่ยเขาก็ไปเจอ Saul Goodman ซึ่งทนายคนนี้ก็เลยแบบเหมือนความเหลี่ยมจัดของเขาเนี่ยความ Sigma ของเขาเนี่ยนะครับแบบดูมี ความคิดที่แบบล้ำมากเจ๋งมาก แล้วก็แบบเป็นผู้นำได้เนี่ย คนก็ look up ก็คือรู้สึกเฮ้ยเขาเท่เขาเก่งมากนะครับ เขาเป็น Sigma ถึงขั้นว่าเขาอยู่ในซีรีส์หนึ่ง นะก็คือ Breaking Bad เนี่ย แล้วถึง Netflix ถึงขั้นแบบ ผัน spin off เขาออกไปทำซีรีส์ของตัวเองเลยนะครับก็ ดูจบทั้งคู่แล้วนะครับ ดูทั้ง Breaking Bad กับ ของ Saul Goodman เนี่ยผมบอกเลยว่า ซีรีส์ 9.9 คะแนนนะครับดีมาก ดังนั้นคำว่า Sigma ก็เอาไว้ใช้ในการ พูดถึงคนที่ ดูมีความเป็นผู้นำ ที่ไม่ใช่แค่มียศเป็นผู้นำเพราะอย่าง Saul Goodman ไม่ได้เป็น นายกนะครับ แล้วก็ไม่ได้เป็นแบบผู้นำจริงๆแต่เขามีความรู้สึกว่าที่เด็กรุ่นใหม่ดูแล้วแบบเฮ้ยเป็นไอเดียอะเป็นผู้ชายในอุดมคติที่สามารถนำได้ ซึ่งเมื่อก่อนจะมีคำประมาณเนี้ยนะที่สามารถ อธิบายประมาณนี้ได้ก็คือคำว่า Chad นะครับใครที่เคยเห็นมีมเป็นตัวการ์ตูนอะแล้วมันมีตัวละครที่แบบกล้ามใหญ่ๆอะผมก็อธิบายไม่ออกที่หัวแหลมๆอะนะครับมันก็จะเป็นตัวละคร Chad ที่ ในยุคประมาณ 5 ปี ประมาณ 5-6 ปีที่แล้วอะนะครับก็เป็นที่พูดถึงกันเนี่ย Chad นี่คือเป็นเหมือนแบบ macho male ก็คือเป็นผู้ชายที่มีความแมนมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็ใน เวลาที่มีมีมอะไรพวกนี้เกิดขึ้นที่ต้องการพูดถึงผู้ชายที่แบบแมนมากๆแล้วเป็นแบบเป็นผู้ชายแบบเท่ๆที่บางทีก็แมนเกินไปอ่ะเกิดแบบ อธิบายไม่ถูกว่ะ <laughs> ก็จะใช้คำว่า Chad นะครับเห็นไหมว่ามีมเหล่านี้มันมีที่มาที่ไปจากโลกอินเทอร์เน็ต แล้วก็มีการพูดถึงนอกจาก Sigma Male ขอต่อนิดนึงนอกจาก Sigma Male เนี่ยมีอีกนะครับมันมีคำว่า Alpha ซึ่งคำว่า Alpha ไม่ใช่ Slang ของเด็กสมัยนี้ละนะครับ Alpha Male เนี่ยเป็น Slang ของคนรุ่น Gen Y คนรุ่นผม และอาจจะก่อนหน้านั้นด้วยมั้งนะครับถ้าผมจำไม่ผิดคือ Alpha Male มันมาจากคำว่า Alpha Wolf คือหมาป่าเนี่ยมันจะมีตัว หมาป่ากอริลลาอะไรพวกนี้มันจะมีตัวจ่าฝูงซึ่งแป๊บหนึ่งนะ อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดคือไอ้คำว่าจ่าฝูงอัลฟาเนี่ยมันถูก debunk ไปแล้วโดยนัก ชีววิทยาสัตว์ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับคือเขาออกมาบอกว่าเฮ้ยมันไม่มีแบบนี้นะครับถ้าผมผิดก็เมนเข้ามาบอกด้วย แต่คำว่าอัลฟาก็เกิดขึ้นนะครับเพราะว่ามีการพูดถึง เนี่ย เป็นผู้นำนะครับ alpha male ก็เป็นอัลฟาคืออันดับ1นะครับแล้วก็มี beta beta ก็คืออันดับ2เวลาที่คนพูดผู้ชายพูดก็บอกเฮ้ยมึงอย่าเป็น beta ดิ beta คือผู้ชายที่แบบดูหน่อมแนมดูเป็นอันดับ2นะครับแล้วก็จะมีอีกคำหนึ่งคำว่า simp simp เนี่ยคือคนที่แสดงออกความชอบเพศตรงข้ามอย่างโจ่งแจ้งมากเกินไป simp ก็คือ simp มี simp เป็นคำนาม simping นะครับ simping คือพฤติกรรมเช่นสมมุติถ้าคุณชอบผู้หญิงคนหนึ่งแล้วคุณแบบไปเดินตามเขาไปตามเขาทุกที่เลยอะไรเงี้ยแล้วแบบ เนี่ยว่าแบบชอบแล้วแสดงออกมากเกินไปเนี่ยอันนี้เขาเรียก simping นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็น Slang ที่ยุคใหม่ยังเจอกันอยู่นะครับยังใช้กันอยู่ พูดไปพูดมานี่เหมือนเรารู้ <laughs> เหมือนเราเป็น จริงๆเราเป็นคุณลุงแล้วนะวันก่อนมีคนมาเม้นบอกว่า คุณจะ40แล้วเนี่ยสำหรับเด็กรุ่นใหม่คุณก็เป็นคุณลุงแล้วก็จริงว่ะเพราะว่า วันก่อนผมไป เชียงรายแล้วผมไปซ้อมยูโด แล้วผมมีน้องนะครับชื่อน้องไอโกะน้องอายุแบบ12-13เองแล้วเราก็ไปเจอคุณพ่อคุณแม่เขา แล้วปรากฏว่าคุณพ่อคุณแม่เขาอ่ะก็อายุน้อยกว่าเรานะครับ น้องไอโกะเป็นนักกีฬายูยิตสูนักกีฬาเทควันโดอ่ะแล้วก็แบบไปเล่นซ้อมกีฬาเขาเราก็แบบตกใจว่าเราก็คุณลุงแล้วเนาะนะครับเพราะถ้านับจริงๆอ่ะน้องต้องเรียกเราว่าลุงนะน้องต้องไม่เรียกเราว่าพี่เพราะผมอายุเยอะกว่าพ่อแม่เขาอีกนะครับ <laughs> แล้วก็ลูกเพื่อนเพื่อนผมก็มีลูกไปแล้วหลายคนนะครับก็ เราก็เริ่มเป็นคุณลุงหรือว่าคุณน้าแล้วล่ะต่อไปนี้ก็เรียกลุงฟ้าใสแล้วกันนะ มีอะไรอีกขอเช็คก่อน วันนี้ก็ที่เตรียมมาโอ้ยยังมีอีกยังมีช็อตเด็ดเลยคือจะบอกว่า ขอย้ายที่นั่งหน่อย ช็อตเด็ดคือ จะบอกว่า สุดท้ายแล้วอะ ถ้าคุณฟังผมพูดจนจบเนี่ย คุณจะเห็นว่าผมไม่ได้ anti สแลง แล้วผมก็ไม่ได้ใช้สแลงนะครับ แม้กระทั่งภาษาไทยก็ตามเนี่ย ถ้าเอากลับมาที่ภาษาไทยนะ สแลงภาษาไทยที่คนยุคใหม่ใช้มันก็จะเป็นอะไรแบบว่าแบบ ไม่รู้ดิเดี๋ยวผมลองนะผมขอลองนะภาษาปรากฏ เต้า นึกว่าไอ้เต้า แล้วก็มีคำว่าอะไรอีก นึกไม่ออกเลยอะ ครับ ภาษาไทยเหรอจ๊าบ เต้า <laughs> การที่ผมนึกแสดงภาษาไทยไม่ออกนี่มันสะท้อนนะว่าเรา ไม่ค่อยได้ตาม pop culture แบบ วัฒนธรรมสมัยใหม่ของไทยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราอาจจะอยู่ในยุค ไม่ใช่ดิคือการเสพสื่อของผมมันเสพสื่อภาษาอังกฤษซะส่วนใหญ่ แล้วก็ เราใช้ภาษาในมุมของการเป็นมืออาชีพอะคือถ้าเกิดเอาตรงๆนะภาษาไทยเป็นภาษาที่ผมใช้ทำงานนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็เลย develop หรือว่าพัฒนาการพูดของตัวเองหรือการใช้ภาษาของตัวเองเนี่ยเพื่อให้เหมาะกับการทำงานดังนั้นไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียงหรือการพูดเนี่ยมันมาเพื่อให้สมมติเอางี้เลยนะครับงานหนึ่งของผมก็คือเป็นวิทยากรเนี่ยเพื่อให้เวลาผมไปเป็นวิทยากรปุ๊บแล้ว มันสามารถที่จะ มันไม่ต้องเปลี่ยนโทนนะแล้วมันไม่ต้องเปลี่ยนคำพูดอะไรมากนะครับก็สามารถที่จะทำงานได้ง่าย ผู้ใหญ่ก็ชอบ คนรุ่นที่เป็นคนรุ่นผู้ใหญ่กว่าผมเช่น Gen X หรือว่าบางคนก็เป็นแบบ Baby Boomer นะครับที่เขาจ้างผมอะ เขาก็รู้สึกว่าผมคุยด้วยง่าย อันนี้เป็นสาเหตุที่ผมไม่ค่อยใช้สแลงเท่าไหร่แล้วก็ด้วยความเป็นตัวของผมเนี่ยผมค่อนข้างเป็นคน ไม่ได้แบบ express แสดงออก ความรู้สึก ด้วยคำพูดเยอะขนาดนั้นนะครับเวลาตกใจก็จะไม่มีแบบ อุ๊ยอุทานอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีนะครับแล้วก็ ไม่ นั่นแหละนะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องส่วนตัวนิดนึง สุดท้ายการใช้ Slang เนี่ยผมสรุปอย่างนี้แล้วกันว่า ผมมองว่าเป็นเรื่องปกติคือเด็กอยากใช้ Slang เด็กมันอยากใช้คุณก็ไม่ต้องไปหนักหัวกับเขาอะนึกออกปะเด็กมันอยากทำให้ภาษาวิบัติก็ให้วิบัติไปดิ พูดจริงๆนะครับเวลามีคนบอกว่าเฮ้ยภาษาไทยจะวิบัติก็ปล่อยให้วิบัติไปดิมันต้องไงอะเพราะว่าภาษามันเป็นสิ่งที่ dynamic คุณคิดว่าภาษาที่คุณพูดตอนเนี้ยมันเป็นภาษาเดียวกันกับที่เขาใช้กันเมื่อแบบหลายร้อยปีที่แล้วอ่ะไม่นะครับถูกปะดังนั้นก็อย่าไปยึดติดอะไรมาก ผมว่าผมแสดงออกความ bias ชัดเจนเลยว่าผมเชื่อว่า ภาษาเป็นสิ่งที่ dynamic นะครับแต่คุณอาจจะ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อใช้ภาษาเหมือนคนรุ่นใหม่เสมอไป เคลียร์ปะ แล้ว การที่คนรุ่นใหม่จะใช้ภาษายังไงเขาจะพูดยังไงมันก็เป็นเรื่องของเขานะครับและเขาก็รับผลกระทบของเขาเองซึ่ง สิ่งสุดท้ายที่ผมอยากจะบอกคือผมคิดว่าการใช้ Slang เนี่ย มันมีจุด อิ่มตัวของมันอยู่เชื่อดินะครับจุดอิ่มตัวเนี่ยขอเรียกตามภาษาชีววิทยาว่า equilibrium นะครับหรือภาษาวิทย์นะครับ equilibrium คือจุดที่ คนหนึ่งคนนะพอมันใช้ Slang เยอะๆนะครับ คือพอเขาอิ่มตัวหมายความว่าเขาต้องเปลี่ยนจากการเป็นเด็กม.ปลายเป็นนักศึกษามหาลัยแล้วก็อาจจะเรียนจบทำงานเนี่ยเชื่อไหมเดี๋ยวเขาก็ชีวิตเขาก็เปลี่ยนดังนั้นผมคิดว่าการใช้ Slang ไม่ได้เป็นสิ่งที่ เฉพาะคนเจนใหม่นะครับ แต่มันเป็นช่วงวัยด้วย ช่วงวัยรุ่นเนี่ยเป็นช่วงที่เป็นช่วงหาตัวตน เขาก็อยากจะมีอัตลักษณ์อะไรบางอย่างที่มันเป็นตัวของตัวเองอัตลักษณ์หมายความว่ามีความรู้สึกว่ามันยูนิคไม่เหมือนใครนะครับเป็นเรื่องปกติไม่ใช่แค่เรื่อง Slang อย่างเดียวแต่ว่าเป็นการแต่งตัวแฟชั่นต่างๆเนี่ยนะครับดังนั้น สุดท้ายถ้า ผู้ใหญ่ มองย้อนกลับไป ในยุคคุณนะคุณก็มี Slang ในเจนไหนก็ตามอ่ะมันก็จะมีคำว่าเด็กสมัยนี้หมด ก็อย่าไปตัดสินเขาให้เยอะเกินไปเพราะว่า ยุคพวกเรายุคผู้ใหญ่ก็โดนตัดสินมาเหมือนกันถูกป่ะแล้วเราก็ไม่ชอบ นะครับประมาณนี้